ครับทำไมถึงมาอยู่ในเมืองฮ่องกงเพราะว่า เรากำลังจะไปที่ JW ร้านขายทอง
วิถีชีวิต
อ่ะทุกคนครับตอนนี้เราจะไปร้าน JW แล้ว ใช่อยู่ใกล้ๆ
เอ๊ะเหมือนต้องขึ้นลิฟต์ไปใช่ไหม
ไม่ใช่
คือเป็นฮ่องกงอยู่เลย
นี่เป็นร้านขายทองนะทุกคน
เซบอก
อ๋อนี่ไงข้างในไง
ฮะ
โอเค
มา
เข้ามา แล้วก็ตรงไหนอะ
ตรงนี้แหละ
คืออะไร เราคนมาพูดใช่ไหม
ใช
นี่ถ่าย่รูปก่อนแต่หนูขอไม่เข้ากล้องนะ
เหมือนในนี้เขาจะมีมายืนคุย
หนูขอไม่เข้ากล้อง
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอู้ควายลูกควายควายเดี๋ยวคุณยายดูแลคิดถึงยายใช่ไหมนะเคยมาที่นี่หรือเปล่าคะ
คิดถึงไหม
เคยม
เคย
ค่ะ
า
ค่ะ
โอเคขอบคุณมาก เดี๋ยวคร่าวๆฟังขั้นตอนการทำงานก่อน เดี๋ยวดูแลให้นะคะคุณเอ
ได้ครับพี่
ค่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการก่อนคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยที่ให้เกียรติเข้ามาชมที่ศูนย์ของเราเนาะ ทุกครั้งมาคุณพี่เคยมาหรือยังคะ มาแล้ว เคยมาแล้วเนาะอันนี้ก็คร่าวๆวันนี้อยากมาชมอะไร อยากทำอะไรสอบถามได้ มีอะไรมาเล่าสู่กันฟัง
มาเปลี่ยน มาเปลี่ยน
มาเปลี่ยนของ ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างผลลัพธ์
วันนี้มาเอาทอง
ของของของเราก็คือสำเร็จแล้วเออ
เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังจะได้ไม่เสียเวลาเนาะไปเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมเลย
ครับ
ค่ะค่ะยังไงคุณยาย
ใช่
หนูอยากจะถามอะไรยาย
ไม่มีอะไรครับ
หล่อไหม
เขาก็บอกว่าให้รีบมาเลยเราจะได้มากินลูกอมฟรี
โอ้
แล้วแม่ก็เสียตังค์ก็บอก
ได้เลยได้เลย
ถ้าหนูจำลูกอมฟรีได้
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวตาม เดี๋ยวตามดิฉันมาด้านนี้เลยค่ะ
ลูกอมฟรีไปไหนอ๋อนั่นไงนั่นไงจำได้ ลูกอมฟรี
สวัสดีค่ะ
แต่จำไม่บอกได้นะคะ
ครับ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะจำได้ค่ะ
ได้นะคะบอกได้
จำได้หมดเลย
มีอะไรมาเปลี่ยน
ใส่แล้ว
ครับ
ไม่ทีนี้
ฟังใส่แล้วดีมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
พอดี เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
เป็นร้านขายทองนะทุกคนมีเป็นแบบกังหันแชกงสร้อยคอแชกง อ่า แล้วก็แหวนแชกง
อ่าสามารถปรับได้นะคะว่า
ใครสะกิดเมื่อกี้ อ่ะ แล้วก็ เป็นแบบนี้แล้วก็มีอีกอันหนึ่งอ่ะไอ้ที่เขา
อะไร
ดูไหมคุณโจอ่ะ
แล้วก็มีเป็น
จอย
เป็นอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลูกอมลูกอมลูกอมอีกไหม
รู้แล้ว ลูกอมฟรี ก็ตรงนี้มีลูกอมฟรีซื้อกินได้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
ลูกอมไง
ลูกอมฟรีโดนแม่เสียตังค์
เอาปะ
เอา.